ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชเยลลี่ อร่อย เขียวสนุก เยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้า2ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ถ้าเป้าหมายอันดับหนึ่งในชีวิตคือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนที่รัก ต้องใส่ใจตัวเอง และเสริมด้วย Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี HMB พร้อมโปรตีนคุณภาพดี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ พร้อมสารอาหารที่หลากหลาย ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน แม้อายุมากขึ้น ชีวิตก็มีสุข มั่นใจเลือก Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
สิ่งที่ย่าชอบที่สุดคือความเรียบง่าย ที่ไปกับย่าได้ทุกที่ เป็นตัวเองได้ในแบบที่สบายที่สุด เสื้อยืดยูนิโคลความเรียบง่ายที่ไม่ธรรมดา